นะครับเป็นเรื่องราวของทหารชุดดำนะครับซึ่งมาจากเรื่องของกองร้อยทหารพรานที่
ค่ะ
4706 สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของความสำเร็จในยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรใน 6 ยุทธศาสตร์หลักด้วยกันนะครับซึ่งการทำงานของพวกเขาเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษสันติสุขที่ปลายด้ามขวานตอนทหารพรานชุดดำแต่ใจดีครับ
เชิญค่ะ
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้น หากทวินหา
เป็นอีกหนึ่งวันสำหรับการปฏิบัติภารกิจของทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ 4706 ที่เข้ามาพบปะเยี่ยมเยียนและเสริมสร้างความเข้าใจ ตลอดจนการพัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้าน บ้านต้นหยีตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
เป็นภารกิจที่ปฏิบัติเป็นประจำในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านนี้ เพื่อพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนในหมู่บ้าน ตั้งแต่การไต่ถามทุกสุข พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และให้ความช่วยเหลือตามที่ชาวบ้านร้องขอ ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4706 บอกว่า ความคุ้นเคยระหว่างทหารพรานกับชาวบ้านที่นี่ ส่งผลให้การทำงานง่ายขึ้น เนื่องจากทุกคนจะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมทุกอย่าง
ครับผมนอกจากให้ราษฎรได้มีอาชีพเสริมนะครับจากภารกิจที่ปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะครับอย่างเช่นการตัดยางหรือทำสวนผลไม้นะครับก็หัดให้แม่บ้านช่วยเหลือตัวเองได้ทำปลูกผักสวนครัวการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ นะครับแล้วก็ทำขนมนะครับว่างจากการประกอบอาชีพ
บ่อยครั้งของกลุ่มแม่บ้านที่นี่ เมื่อมารวมตัวกัน สิ่งที่พวกเธอจะได้รับกลับไป นอกเหนือจากอารมณ์ที่สนุกสนาน คละเคล้ากับเสียงหัวเราะ คือเรื่องการพัฒนาด้านอาชีพ
ค่ะรู้สึกดีใจมากนะคะที่ทหารพรานได้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านของดิฉันนะคะนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาพอหน่วยทหารเข้ามาอยู่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกอุ่นใจและก็รู้สึกว่าทหารพรานนี้นะคะเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเป็นพี่เป็นน้องค่ะ
ภาพทั้งหมดนี้เกินกว่าคำบรรยายที่จะบอกถึงความสำเร็จในการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ส่วนหนึ่งมาจากการปฏิบัติงานของเหล่านักรบชุดดำที่วันนี้พวกเขาและเธอทุกคนคือทหารประชาชนที่ดำแต่ชุด แต่จิตใจบริสุทธิ์ เป็นทหารพรานที่ใจดีของประชาชนอย่างแท้จริง
ทายาทบุญยเสนถ่ายภาพ ณัฐมนต์ ลิ่วสกุล ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงาน